ตามหัวข้อคลิปนะครับผมก็เกี่ยวกับเราชนะนะครับ ที่มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเงินสด ว่าจะเป็นเงินสดหรือเปล่าลองมาสรุปกันในภายในคลิปนี้นะครับ มันมีประเด็นอยู่ 2 กรณีนะครับ คือคนที่มีบัตรสวัสดิการแล้ว ไม่มีสมาร์ทโฟนในการลงทะเบียน เพราะรอบนี้รัฐบาลประกาศว่าให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ไปที่ธนาคารหรือว่าไปไม่มีหน่วยงานรองรับหรือด้านอื่นนะครับ ประกาศให้ลงผ่านเว็บไซต์สถานเดียวเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการแออัด แล้วก็ทั้งนี้นะครับนายสุพัฒนพงศ์นะครับพันมีเชาก็คือรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ ได้โพสต์ตอบคำถาม ที่หลายคนสงสัยนะครับ คือผมก็สงสัยเหมือนกัน คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กับคนที่ไม่มีบัตรมันจะลงทะเบียนอย่างไงนั่นเองครับ ทั้งไทยทั้ง เป๋าตังเองก็ดีโครงการคนละครึ่งก็ดีรัฐมนตรีตอบอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะครับมันมีคำถามนี้หนึ่งนะคำถามว่าถ้าคนไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับสิทธิ์โครงการเราชนะได้อย่างไรนะครับ ก็คือรัฐมนตรีเขาอ้างสถิติอย่างนี้นะครับว่าเมื่อปี 64 นะขอโทษทีนะครับ เมื่อปี 62 มีผู้ใช้สมาร์ทโฟนก็คือมือถือถึง 56.7 ล้านคน เข้าถึงอินเทอร์เน็ต 96.4 นะครับ เดี๋ยว คำว่าเข้าถึงในอย่างมาล่าสุดมันมีข่าวน้องที่ยังนั่งตากแดดเรียนหนังสือออนไลน์เลยโอ้ ไม่เข้าใจ ตอนนี้มันปี 64 นะครับ ถ้าเอาสถิติมันต้องมาปี 63 ดีกว่า เก็บสถิติแป๊บเดียวไม่ใช่หรอ อย่างหนึ่งอินเทอร์เน็ตบ้านใครสัญญาณเต็มนะครับ เมนไว้ใต้ล่างเลยนะ ขนาดผมอยู่ ตัวกรุงเทพนะ สัญญาณไม่เต็มเลยนะครับ ข้อ 2 นะครับ คนไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีมือถือสมาร์ทโฟน ต้องแยกข้อ 1 ก็คือไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่มีสมาร์ทโฟน ข้อ 2 นี่คือไม่มีสิทธิ์ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนจะทำยังไงนะครับ ปัญหาซ้ำซ้อนอีกเข้ามาอีกนะครับ ก็คือท่านรัฐมนตรีตอบว่านะฮะ ประสานงานธนาคารของรัฐบาลเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับคนกลุ่มนี้นะครับ ลงทะเบียน แต่ <laughs> ถอนได้อย่างแรงนะคืออย่างแรกนะ เงินนะมันเข้าใน แอปเป๋าตังไง G Wallet ไง แล้ว มันจะเอาเงินจากตรงไหนล่ะครับท่าน เข้าใจไหม โอเค ข้อ 3นะฮะ ผู้ไม่มีบัตรสวัสดิการ และไม่มีสมาร์ทโฟน จะลงทะเบียนได้ตอนไหน อันนี้ลงทะเบียนได้ตอนไหนนะครับ แยกกันนะครับ เมื่อกี้ลงทะเบียนได้อย่างไร อันนี้ลงทะเบียนได้ตอนไหนนะครับนี่อัดคลิปประมาณจะตี 2นะฮะมีรถวิ่ง นี่อันนี้แยกมาเป็นวันและเวลานะครับ ก็คือระยะเวลาในการให้ลงทะเบียนคือทั้งหมด 15 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 64 นะครับ ถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ ก็คือ 15 วัน โอเคข้อ4นะครับทำไมไม่จ่ายเงินเข้าบัญชีก็คือโอนเข้าบัญชีนะครับและแล้วถอนเป็นเงินสดได้นะครับคำตอบเดิมครับที่ตอบตั้งแต่วันที่19คือเพื่อกันการสัมผัสธนบัตรกันความเสี่ยง การสัมผัสธนบัตรกันความเสี่ยงทุกวันนี้ มีใครไม่จับตังค์มั้งไหมมีไหมมันเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไม่ได้ คือมัน <laughs> อะไรคำมันนะครับมันก็จับแบบผมยังจับตังค์นะเมื่อกี้ไปเซเว่นมาด้วย นี่ซื้อนี่มาด้วย ก่อนอัดคลิปมันทุกคนมันสัมผัสหมดนะครับข้อ5นะครับสุดท้ายนะครับใช้จ่ายใดๆได้บ้างนะครับใดๆได้บ้างนอกจากซื้อสินค้าเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมที่ผมอัดคลิปไว้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวไอไว้ด้านบนนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไป ฟังดูนะครับผม โอเคสรุปนะครับสรุปสุดท้ายนะครับก็คือข้อแรกที่ตอบกันเลยเรื่องเงินสด น่าจะมีแนวโน้มไม่ได้นะครับเข้าไปที่ G-Wallet นะครับ ข้อที่2นะครับก็คือตอบอีกทีว่าทำไมไม่จ่ายเป็นเงินสดเพราะเหตุผลว่าลดภาวะความเสี่ยงนะครับเราต้องเข้าใจในช่วงนี้ด้วยก็น่าจะเข้าใจเขานะ ที่เอานโยบายอย่างนั้นคือทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันหมดครับ ผมก็ไม่เข้าใจผมมาอ่านข่าวผมก็เจอแต่ข่าววนเวียนแบบนี้มาตลอดเลยว่าเอ้ยมันทำไมมันไม่จ่ายเป็นเงินสดมันจบไปเนื่องจากว่ามันใช้สวัสดิการมันไปใช้ในจุดอื่นได้มากกว่า ของสาธารณูปโภคอันนี้ไปเพิ่ม แท็กซี่มอเตอร์ไซค์ ขนส่งสาธารณะขนส่ง มวลชนโอเคบริการรถเอกชนอะไรประมาณนี้ฮะที่เป็นตัดผมก็แล้วแต่ร้านซาลอนร้าน barber อะไรประมาณนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือนโยบายมันเป็นแค่การยื่นเรื่องของวันนั้นคุณไม้ระยองไปยื่นเรื่อง ให้ เป็นเงินสดดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นเงินสดแหละเพราะว่า มันไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะกลุ่มกลุ่มหนึ่งมันเดือดร้อนทั้งประเทศเดือดร้อนหลายกลุ่มอย่างเช่นผมก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ใน28จังหวัดที่เป็นตัวแดงนะครับและปัจจุบันมันยังควบคุมโควิดไม่ได้ฉะนั้นหมายความว่าเงินก้อนนี้มันไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะสำหรับเขาหรือใครบางคนที่มีเงินบางคนเงินมันค่อนข้างจะดูแบบสำคัญจริงๆนะครับ กับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับโอเคงั้นก็คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับก็ยังไงถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับลืมอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐนะครับสรุปง่ายๆจากโพสต์ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ โอเคบ๊ายบายครับ